สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชุมพรเขต สอง มีทิศทางการจัดการศึกษาในปีงบประมาณ พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบห้า รายละเอียดดังต่อไปนี้ครับ วิสัยทัศน์ จัดการศึกษามีคุณภาพ ได้มาตรฐาน บนพื้นฐานของความเป็นไทย ค่านิยมองค์กร เต็มใจบริการ ประสานสัมพันธ์ พันธกิจ สี่ ข้อ ดังนี้ หนึ่ง ประสาน ส่งเสริม และสนับสนุนให้ประชากรวัยเรียนทุกคนได้รับการศึกษาอย่างทั่วถึง สอง ส่งเสริมให้ผู้เรียนมีคุณธรรม จริยธรรม คุณลักษณะอันพึงประสงค์ตามหลักสูตร และค่านิยมหลักของคนไทย สิบสอง ประการ สาม พัฒนาระบบบริหารจัดการแบบมีส่วนร่วม เสริมสร้างครูและบุคลากรทางการศึกษา มีความรับผิดชอบต่อคุณภาพการศึกษา และ สี่ ส่งเสริม สนับสนุน และประสานให้ทุกภาคส่วน มีส่วนร่วมในการจัดการศึกษาอย่างเป็นรูปธรรม เป้าประสงค์ สี่ ข้อ ดังนี้ หนึ่ง ประชากรวัยเรียนทุกคนได้รับการศึกษาอย่างมีคุณภาพและทั่วถึง สอง ผู้เรียนมีคุณภาพ มีคุณธรรม จริยธรรม คุณลักษณะอันพึงประสงค์ตามหลักสูตร และค่านิยมหลักของคนไทย สิบสอง ประการ สาม ครูและบุคลากรทางการศึกษา มีความรู้ความสามารถ ทักษะตามสมรรถนะตามสายงาน และปฏิบัติงานได้ตามมาตรฐาน และ สี่ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา และสถานศึกษา มีระบบการบริหารจัดการที่มีคุณภาพ โดยยึดหลักธรรมาภิบาล นโยบาย หก ด้าน ดังนี้ หนึ่ง ด้านการจัดการศึกษาเพื่อความมั่นคงของมนุษย์และของชาติ สอง ด้านการจัดการศึกษาเพื่อเพิ่มความสามารถในการแข่งขันของประเทศ สาม ด้านการพัฒนาและเสริมสร้างศักยภาพทรัพยากรมนุษย์ สี่ ด้านการสร้างโอกาสในการเข้าถึงบริการทางการศึกษาที่มีคุณภาพ มีมาตรฐาน และลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษา ห้า ด้านการจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม และ หก ด้านการปรับสมดุลและพัฒนาระบบบริหารจัดการศึกษา จุดเน้นการดำเนินงานของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชุมพรเขต สอง มี เจ็ด จุดเน้น ดังนี้ จุดเน้นที่ หนึ่ง การประกันคุณภาพภายในสถานศึกษา จุดเน้นที่ สอง การอ่านออกเขียนได้ จุดเน้นที่ สาม ระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน จุดเน้นที่ สี่ ด้านความปลอดภัย จุดเน้นที่ ห้า ด้านโอกาส จุดเน้นที่ หก ด้านคุณภาพ และจุดเน้นที่ เจ็ด ด้านประสิทธิภาพครับ สำหรับการบริหารงบประมาณ ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชุมพรเขต สอง ได้วิเคราะห์โครงการ กิจกรรม เป็นไปตามนโยบาย พันธกิจ เป้าประสงค์ จุดเน้น และนโยบายสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน เพื่อให้บรรลุวัตถุประสงค์ที่ส่งผลต่อประสิทธิภาพและคุณภาพการศึกษา โดยจำแนกตามยุทธศาสตร์ดังต่อไปนี้ครับ ยุทธศาสตร์ที่ หนึ่ง ด้านความมั่นคง จำนวน หนึ่ง โครงการ คือโครงการเสริมสร้างภูมิคุ้มกันทางสังคม ในการป้องกันปัญหายาเสพติดในสถานศึกษา และพัฒนาระบบดูแลช่วยเหลือคุ้มครองเด็กในสถานศึกษา ยุทธศาสตร์ที่ สอง ด้านการสร้างความสามารถในการแข่งขัน จำนวน หนึ่ง โครงการ คือโครงการการจัดสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐาน โอเน็ต ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ยุทธศาสตร์ที่ สาม ด้านการพัฒนาและเสริมสร้างศักยภาพทรัพยากรมนุษย์ จำนวน เจ็ด โครงการ ดังนี้ หนึ่ง โครงการส่งเสริมสนับสนุน การคัดเลือกนักเรียนและสถานศึกษา เพื่อรับรางวัลพระราชทานประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สอง โครงการออกติดตามเก็บข้อมูลประกอบการประเมินผล การปฏิบัติงานของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาสายบริหารสถานศึกษา สาม โครงการอบรมพัฒนาศักยภาพ ด้านการประชาสัมพันธ์ ในรูปแบบองค์กรเครือข่าย สี่ โครงการพัฒนารูปแบบการจัดการเรียนรู้ การอ่านออกเขียนได้ ตามหลักสูตรที่มีทักษะการเรียนรู้ในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด สาม อาร์ แปด ซี สำหรับครูผู้สอนรายวิชาภาษาไทย ชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่ง ห้า โครงการพัฒนาข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา เพื่อเสริมสร้างศักยภาพในการปฏิบัติงาน และพัฒนาคุณภาพชีวิตหลังเกษียณอายุราชการ หก โครงการเสริมสร้างคุณธรรม จริยธรรม และธรรมาภิบาลในสถานศึกษา และ เจ็ด โครงการการดำเนินงานตามโครงการจัดสรรงบประมาณ ตามแผนพัฒนาและส่งเสริมการศึกษาขั้นพื้นฐานของสพฐ ยุทธศาสตร์ที่ สี่ ด้านการสร้างโอกาสและความเสมอภาคทางสังคม จำนวนหนึ่งโครงการ คือโครงการขับเคลื่อนระบบการดูแลช่วยเหลือ และคุ้มครองเด็กนักเรียนในสถานศึกษา ยุทธศาสตร์ที่ ห้า ด้านการสร้างการเติบโตบนคุณภาพชีวิตที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม จำนวนหนึ่งโครงการ คือโครงการรักสุขภาพ เสริมพลังสร้างสรรค์งาน ยุทธศาสตร์ที่ หก ด้านการปรับสมดุลและพัฒนาระบบการบริหารจัดการศึกษา จำนวน แปด โครงการ ดังนี้ หนึ่ง โครงการพัฒนาประสิทธิภาพการปฏิบัติงานของผู้บริหารการศึกษา และผู้บริหารสถานศึกษา ปีงบประมาณ พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สอง โครงการเสริมสร้างประสิทธิภาพคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน สาม โครงการแนะแนวการศึกษาอาชีพปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สี่ โครงการประชุมเชิงปฏิบัติการ การจัดทำรายงานการประเมินผลการควบคุมภายใน ห้า โครงการตรวจสอบภายใน หก โครงการเสริมสร้างคุณธรรมจริยธรรม และความโปร่งใสในการดำเนินงานของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา เพื่อป้องกันการทุจริตทุกรูปแบบ เจ็ด โครงการพัฒนาเทคโนโลยีดิจิทัลเพื่อการศึกษา และ แปด โครงการสรุปผลการดำเนินงานปีงบประมาณ พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และการจัดทำแผนปฏิบัติการประจำปีงบประมาณ พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับ